One, two, three,
สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวิดีโอนี้ปูเป้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ปูเป้เชื่อว่าไม่ได้มีแค่เราที่ประสบปัญหานี้นะครับยังมีคนอีกจำนวนมากมายบนโลกใบนี้ที่มีปัญหาเดียวกับเรา I'm not alone นะครับผมปัญหาที่ว่าก็คือปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายที่มันไม่เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับมันอาจจะเป็นกิจวัตรประจำ2วัน3วัน4วัน5วัน6วัน7วันหรืออาจจะมากกว่านั้นซึ่งก็แบบไม่ไหวแล้วนะผม ปัญหาที่ว่าก็คือในเรื่องของปัญหาท้องผูกนั่นเองครับซึ่ง ยอมรับด้วยดุษฎีนะครับว่ามีปัญหานี้ตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะครับผมคือปูเป้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้เรื่องปัญหาใครจะท้องผูกหรือท้องไม่ผูกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการกินอย่างเดียวแต่อาจยังเป็นปัญหาในเรื่องของกายภาพของเราเองด้วยหรือเปล่าว่าแบบว่าเฮ้ยร่างกายฉันเกิดมาเพื่อจะท้องผูกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมีปัญหานี้มากกว่าอีกคนนึงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ปูเป้ไม่เคยเกิดมาเป็นคนอื่นหรืออาจจะเคยเกิดมาแล้วแต่จำไม่ได้ประมาณนั้นแต่เอาเป็นว่าฉันเกิดมาฉันก็ท้องผูกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่แบบว่า มันบั่นทอนคุณภาพชีวิตในหลายๆด้านนะครับคือนอกจากจะเรื่องของการเข้าห้องน้ำที่แบบ ที่ ท้องผูกอะคุณแบบว่าอึไม่ออกประมาณสักแบบ2วัน3วัน4วันยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งการเข้าห้องน้ำแต่ละทีจะเป็น challenge จะเป็นการท้าทายสุดๆมากๆคือเข้าห้องน้ำทีนึงฉันแทบจะต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าแบบเบ่งพลังแบบ อะไรเงี้ยแล้วแบบว่า คือเหนื่อยมากแล้วก็คือนอกจากการเบ่งเนี่ยนอกจากจะเปลืองพลังเปลืองแรงแล้วแบบว่าเจ็บปวดแล้วนะครับมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของริซซี่ตามมาได้ <laughs> ริดสีดวงนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับเราว่าการท้องผูกยังมีปัญหาในเรื่องอื่นๆมากมายบางคนเป็นสิวเขาก็เป็นเพราะท้องผูกแต่ที่แน่แบบผิวพรรณจะไม่สดใสนะครับผมแล้วก็เขาว่ากันว่าท้องผูกมากๆการเบ่งมากๆเกิดการอินเฟลมเยอะๆอาจจะมีเป็นส่วนหนึ่งของแบบพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ได้ด้วยประมาณนั้นนะครับ แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญก็คือแบบมันส่งต่อคุณภาพชีวิตเกี่ยวกับเรื่อง18บวกพอสมควรนะครับผม รายละเอียดขอไม่พูดถึงแต่เอาเป็นว่าเป็นที่รู้กันตืดเซนเซอร์ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่บอกปัญหาในเรื่องของท้องผูกนะครับมันก็ต้องแบบต้องจัดการอ่ะคือเราจะต้องปรับพฤติกรรมอะไรต่างๆของเรานะครับซึ่งจากประสบการณ์ที่ปูเป้จัดการตัวเองมาเนี่ยคือปัจจุบันมีการขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีขึ้นตลอดไปยังคงต้องทำอยู่เรื่อยๆให้มันเป็นกิจวัตรของเรานะครับสิ่งแรกเลยที่ปูเป้คิดว่าทุกคนจะต้องทำให้ได้อย่างแรกเลยก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอปูเป้เป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากโดยธรรมชาติคือถ้าเกิดสมมติว่าลืมกินอะไรเงี้ยแบบนั่งทำงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปูเป้จะดื่มน้ำน้อยมากจริงๆนะแบบไอ้ขวด 1.5 ลิตร 2 ลิตรที่ตั้งเอาไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยแบบ 3-4 วันยังไม่หมดเลยก็เป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยจริงๆต้องแบบบังคับตัวเองให้กินเลยครับว่าแบบวันนี้ฉันจะต้องกินน้ำไม่ได้ 1.5 ลิตร อันนี้เป็นปริมาณน้ำที่ปูเป้กินแล้วรู้สึกว่าโอเคนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องกินวันละ8แก้ว4 2 ลิตร4อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องเชื่อมันคือแต่ละคนมีปริมาณของน้ำที่ตัวเองต้องการในแต่ละวันที่ไม่เท่ากันครับอย่าฝืนธรรมชาติของตัวเองดื่มเยอะไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับประมาณนั้น เรื่องน้ำดื่มสำคัญละ1นะครับผม2ก็คือในเรื่องของการต้องทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็ต้องใช้เวลา slow life คือมีเวลาที่ relax นะครับนิดนึงอันนี้สังเกตจากตัวเองนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า <laughs> ไม่เช้าเท่าไหร่ปูเป้จะเป็นคนตื่นสายแบบ 8-9 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นมาเสร็จปุ๊บปูเป้ก็จะแบบต้องดื่มน้ำอย่างน้อยสัก1แก้วอะไรอย่างเงี้ยครับบีบมะนาวด้วยนิดนึงจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการกระตุ้นนะครับ แล้วก็ต้องทานอะไรเบาๆนิดนึงคืออย่างน้อยต้องมีอะไรทานให้ตกถึงท้องนะครับแล้วก็แบบ ชิลๆนั่งพิมพ์งานอะไรไปบ้างหรือแบบต้องไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเร่งรีบอะครับเพื่อให้เหมือนกับแบบมันไปกระตุ้นระบบขับถ่ายมันจะเริ่มมีโอกาสที่จะแบบว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ทำตามเนี้ยแบบตื่นมารีบขี้หูขี้ตาแหกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าฉันตื่นสายแล้วหรือแบบช่วงที่เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราอารมณ์ประมาณว่าต้องรีบนู่นรีบนี่เพื่อที่จะออกไปจากโรงแรมไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไออารมณ์ความอยากเข้าห้องน้ำในตอนนั้นมันจะหายไปแล้วมันจะหายไปเลยทั้งวัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อันนี้เป็นทิปที่ปูเป้แบบค้นพบจากตัวเองจากการสังเกตตัวเองนะครับก็คือต้องมีเวลาแบบชิลๆผ่อนคลายตัวเองบ้างประมาณนั้นนะครับ อย่างที่3นะครับผมก็คือในเรื่องของการเลี้ยงแบคทีเรียที่ดีพวก Probiotics เนี่ยแหละครับจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสพันธุ์ที่ยาคูเลือกใช้อะไรประมาณนั้น <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะครับคือการมีจุลินทรีย์ชนิดที่ดีพวก Probiotics ครับมันจะช่วยในเรื่องของการระบบย่อยอาหารนะครับผมแล้วมันก็จะทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นด้วยแต่กระนั้น เอาจริงๆนะพวกไอโยเกิร์ตยี่ห้อที่เขาว่าขี้คล่องๆนะครับ <laughs> ไม่กระเทือนลำไส้เลยคือกินแค่ ขวดเดียวไม่พออะไรประมาณนั้นยกตัวอย่างปูเป้เป็นคนที่กินยาคูประจำเลยครับเดี๋ยวนี้คือสั่งจากสาวยาคูด้วยนะครับเพื่อให้เขาได้มีรายได้บ้างอะไรเงี้ยเป็นคนดีใช่ไหมล่ะอะไรอย่างนี้คือกินยาคูวันละ2ขวดนะครับผมซึ่งมันก็ดีขึ้นแต่แบบถามว่ามันจะทำให้แบบมันเป็นกิจวัตรประจำวันในการเข้าห้องน้ำขับถ่ายหนักไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันขนาดนั้นแหละคิดดูสิ แต่อันนี้ทิปนิดนึงนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยยาคูกินวันละขวดก็พอนะมีจุลินทรีย์พันธุ์ที่ยาคูเลือกใช้ถึง 8,000 ล้านตัวใครมานั่งนับก็ไม่รู้นะครับแต่เอาเป็นว่าเขาคงมีนักเทคนิคในการนับแหละ แต่จริงๆไอ้ 8,000 ล้านตัวอะไรเนี่ยมันก็คงจะเพียงพอแหละในทางทฤษฎีนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะมีเจอน้ำย่อยเจอน้ำกรดอะไรอย่างเงี้ยในกระเพาะของเรานะครับทำให้แบคทีเรียมันไปไม่ถึง 8,000 ล้านตัวหรอกมันก็ตายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กินสัก2ขวด3ขวดได้ไม่มีปัญหานะครับผมหรือถ้าเกิดใครคิดว่าแบบแล้วแต่คนจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของแล้วแต่คนนะครับต้องไปลองปรับโดสในการกินกันเอาเองแต่สำหรับตัวของปูเป้2ขวดเป็นโดสที่โอเคประมาณนั้น Probiotics ครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกินเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว Probiotics อะครับมันเป็นสิ่งที่แบบมันร่อยหรอลงไปได้ฉะนั้นเราจะต้องเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆทุกวันประมาณนั้นนะครับคือนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าเป็นพวกเกี่ยวกับการระบบการย่อยอาหารการแบบว่าการขับถ่ายของเราแล้วเขาว่ากันว่าการมี Probiotics ที่ดีครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงด้วยนะประมาณนั้น อันสุดท้ายเป็นปัจจัยที่แบบ สำคัญมากๆจริงๆนะครับก็คือในเรื่องของการรับประทานเส้นใยให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับผมเส้นใยที่ว่านี้มันก็จะมีเส้นใยทั้งที่ละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะครับมีหลายรูปแบบรายละเอียดก็เยอะแยะมากมายแต่จริงๆมันจำเป็นทั้งสองรูปแบบนะครับคือเส้นใยที่ไปละลายน้ำเนี่ยมันจะเป็นเส้นใยที่ทำให้อุนจิของเราอ่ะมันนิ่มนะครับผมแล้วมันก็ลื่นส่วนเส้นใยที่แบบมันไม่ละลายน้ำมันก็จะไปกวาดพวกผนังลำไส้อะไรอย่างเงี้ยครับให้การขับถ่ายออกมามันเหมือนแบบเหมือนเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้เราด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมทีเนี้ยการรับประทาน Fiber ให้เพียงพอนะครับแต่ละคนต้องการ Fiber ที่ไม่เท่ากันนะครับหลักๆแล้วเป็นเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักนะครับผมเอาปริมาณของ Fiber ที่เราต้องการในแต่ละวันนะมีสูตรคำนวณแบบ basic simple ง่ายๆแบบว่าคร่าวๆนะครับก็คือเอาน้ำหนักตัวของเราหาร2นะครับผมปูเป้น้ำหนัก 67-68 นะครับผม ก็เท่ากับเราต้องการ Fiber 34 กรัมนะครับผมในแต่ละวันประมาณนั้นนั่นเองซึ่ง ถ้าเทียบแล้วมันเป็นการกินผักปริมาณมากมายมหาศาลแน่ๆซึ่งปูเป้ไม่กินเยอะขนาดนั้นนะครับไม่ใช่คนที่เกลียดผักนะครับผมไม่ใช่คนที่กินผลไม้ไม่ได้ชอบด้วยแต่ประเด็นคือ ในความเป็นจริงทางชีวิตประจำวันนะครับเราไม่ได้กินมันเยอะขนาดนั้นหรอกนะ คือถ้าจะกินก็แบบต้องฝืนกินต้องกินมันจริงๆแบบกินแบบจริงจังแบบฉันจะเป็นแบบว่าเป็น herbivore เป็นแบบสัตว์กินพืชเป็นมังสวิรัติไปเลยอะไรเงี้ยถึงจะแบบกินได้เยอะขนาดนั้นแต่ฉันเป็นสัตว์กินเนื้อครับเนื้อย่างนี่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาบอกว่าให้เลือดกรุ๊ป A จะย่อยเนื้อไม่ดีนะแต่ก็แบบ ฉัน <laughs> ไม่สนใจหรอกนะฉันอยากจะกินอะไรเงี้ยแล้วก็ท้องอืดทุกรอบเลยประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ปูเป้ก็ลอง Fiber มาหลายรูปแบบมากเลยรูปแบบไอการกินผักผลไม้ในชีวิตประจำวันเนี่ยทำไม่ได้แล้วแน่นอนหนึ่งนะครับก็ต้องมีตัวช่วยกันนะครับผม ตัวช่วยที่แบบว่าที่หลายๆคนทำกันเป็นวิธีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือกินพวก อีเมล็ดที่มันพองๆน้ำอ่ะไอเม็ดเมล็ดเจียอะไรอย่างเงี้ยเมล็ดแมงลักครับเจียแพงหน่อยเม็ดแมงลักก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคนะครับมันได้ผลทีเดียวแต่ไม่ practical ในหลายๆด้านเลยอย่างแรกเลยก็คือมันจะต้องเอามานั่งพองน้ำอ่ะเม็ดเจียก็แบบว่ากว่าจะพองน้ำนี่นานมากชาติกว่าอะไรเงี้ยเมล็ดแมงลักนะครับมันก็จะแบบพองน้ำเร็วหน่อยนะครับผมแต่ ปูเป้จะกินเม็ดแมงลักอ่ะแล้วมันจะได้ผลในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้มันแบบว่าดีขึ้นอ่ะ กินเยอะมากอ่ะเยอะแบบว่าแก้วโตๆเต็มแก้วอะไรอย่างเงี้ยคือต้องกินจริงจังมากๆไม่งั้นไม่กระเทือนลำไส้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง โอเคนะถ้าเราอยู่บ้านอ่ะแต่การไปเที่ยวอ่ะฉันไม่พกไปหรอกนะอีเมล็ดแมงลักแล้วต้องไปนั่งรอให้มันพองอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญกินเม็ดแมงลักอ่ะมันอิ่มจริงจังอ่ะคือแบบแก้วเบ้อเร่อกินเข้าไปก็จุกแล้วอ่ะแล้ว ไอ้เรื่องการไปเที่ยวอ่ะทริปที่ปูเป้ไปแต่ละทริปอะคือแบบกินกระจายทั้งนั้นนะฉันไม่เอาอีเมล็ดแมงลักเนี่ยไปทดแทนอาหารอันล้ำค่าของฉันบอกว่าเนื้อย่างหมูกรอบเป็ดย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางเด็ดขาดอยู่บ้านอ่ะโอเคพอที่จะใช้วิธีนี้ได้แต่ถ้าเกิดจะไปท่องเที่ยวหรือไปทริปกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ฉันจะไม่ยอมเสียสละเรื่องกินอะไรกับเม็ดแมงลักทั้งสิ้นก็เป็นตัวเลือกที่แบบว่าตัด choice ไปนะครับผมอีกตัวเลือกหนึ่งที่ปูเป้คิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคแต่มีราคาสูงขยับกันไปอีกก็คือพวกใยน้ำใยที่แบบมันละลายน้ำได้พวก psyllium husk อะไรอย่างเงี้ยครับ ถูกที่สุดคือมันมีขายเป็นกระป๋องกระป๋องถูกที่สุดที่ว่ามันก็ยังเป็นพันๆอยู่ดีนะครับแล้วก็ให้มาชงน้ำดื่มซึ่งรสชาติมันแบบสารเลวมากแบบ คือรสชาติมันแย่มากจริงๆแบบกินไม่ไหวเลยเขาก็มีวิธีกินให้มันง่ายขึ้นก็คือเขามีขายเป็นเวอร์ชันที่แบบมันอัดแคปซูลมา <laughs> แต่ขอโทษนะมันแพงขึ้นอีก5เท่าอ่ะคือเดิมมันก็แบบเป็นพันอยู่แล้วอ่ะแต่พอแบบอัดแคปซูลอ่ะมันแพงขึ้นมาอีก5เท่าก็แบบไม่โอเคปูเป้ก็เลยบอกว่าฉลาดไง เรารู้ว่ามันมีแบบแคปซูลเปล่าๆขายก็มานั่งอัดแคปซูลเองเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยประหยัดประหยัดแต่ว่า ไม่ practical อย่างหนึ่งคือมัน labor intensive มากๆคือรู้สึกว่าแบบตอนที่ต้องมานั่งอัดแคปซูลนี่แบบฉันเป็นโรงงานนรกมากๆอะแบบแล้วมันน่าเบื่อสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือปูเป้ก็ ต้องอาศัยความขยันขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็ความขี้งกของตัวเองขั้นสูงสุดที่ต้องมานั่งอัดแคปซูลของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือก็ลองทำแต่ก็รู้สึกว่าแบบขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะครับกินครั้งละ12แคปซูลเบอร์0นะครับผมแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็โอเคแต่แบบว่ามีปัญหาอย่างที่บอกมาคือขี้เกียจมานั่งอัดแคปซูลเองนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ปูเป้รู้สึกว่าเป็นวิธีที่แบบค่อนข้าง work โดยเฉพาะเวลาที่เราไปท่องเที่ยวนะครับก็คือเป็น Fiber ที่แบบเป็นซองๆคือมันชั่งตวงมาแล้วคือการกินคือโดสหนึ่งแน่ๆบอกว่าฉีกซองเสร็จปุ๊บใส่น้ำเทคนผสมนะครับแล้วก็กิน practical มากๆเลยพกไปเที่ยวได้ด้วยเพราะเป็นซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่หกเลอะเทอะไม่อะไรแต่ ปูเป้จะบอกว่า not all fiber นะครับ create equal ก็คือ e fiber ซองๆที่เราเห็นขายกันเนี่ย มันไม่ได้แบบเหมือนกันหรอกนะคือตัวหนึ่งที่ปูเป้เคยลองนะครับผมก็ ถามว่าได้ผลไหมได้ผลมากเลยอะได้ผลแบบได้ผลแบบสุดๆเลยคือแบบชงกินช่วงกลางคืนก่อนที่จะเข้าไปนอนนะครับตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เหมือนไหลตายในห้องน้ำหมดไส้หมดพุงแบบ เกาะแบบว่า ประมาณนั้นจริงๆคือตื่นมาถึงเสร็จปุ๊บแล้วรู้สึกว่าปวดหน่วงท้องแบบต้องเข้าห้องน้ำให้ได้แบบว่ากรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเฮ้ย ออกจริงๆกินกลางคืนตอนเช้าแบบไหลหมดเลยนะครับผมก็แบบว่า ได้ผลไหมแต่น่ากลัวนะครับเพราะมีคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันแอบใส่ยาถ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบเออว่ะมันแบบมันปวดจนแบบต้องเข้าห้องน้ำจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันดูแปลกนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือรสชาติมันเหี้ยมากเลยต้องใช้คำนี้เลยนะมันเหี้ยมากจริงๆคือลองจินตนาการนะ มันเป็น Fiber ที่แบบ มันเป็นรสชาติของน้ำผลไม้ที่เน่าแล้วนะครับผมแล้วมีเม็ดทรายอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยอะคือแบบ รสชาติมันแบบ แค่คิดอะขนลุกแล้วอะนี่ขนลุกจริงๆนะเนี่ยคือรสชาติมันแย่มากๆขนาดที่จะกินแต่ละทีต้องแบบมานั่งทำใจอะแบบว่าจะกินแล้วนะ จะกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแย่ขนาดนั้นจริงๆแล้วปูเป้ต้องชงด้วยน้ำเย็นแบบเย็นจัดๆเลยเพราะว่าความเย็นมันจะทำให้ต่อมรับรสของเราทำงานน้อยลงใช่ไหมครับจะได้ช่วยกับรสมันจะได้ช่วยแบบกลบรสชาติแบบเสงเครงของมันไปได้มันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นหรอกแล้วปูเป้เคยกินไอ้เนี่ยแล้วอ้วกคือแบบว่า ว่าแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะคืออ้วกออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบทนไม่ได้ ก็เป็นตัวเลือกที่เราตัดไปมันจะมีตัวเลือกที่กินง่ายกว่านั้นนะครับผมตอนนั้นเคยกินยี่ห้อจำชื่อไม่ได้คือแบบว่าเคยกินแบบแค่ครั้งสองครั้งแล้วเลิกกินเพราะว่าราคาก็ไม่เบานะครับมันอาจจะกินง่ายก็จริงคือรสชาติองุ่นแบบปีโป้องุ่นมากๆรสชาติแม่งสังเคราะห์มากๆเลยนะครับกินง่ายจริงๆแล้วก็ แต่ไม่ค่อยได้ผลคือรู้สึกว่าถ้าความให้มันกินง่ายอ่ะปริมาณของ Fiber จริงๆของมันไม่ค่อยเยอะนะครับผมแล้วก็ประเด็นคือนอกจากจะไม่ได้ผลแล้วมันยังหวานมากๆอีกด้วยคือขี้ไม่ออกเลยจะเป็นเบาหวานตามมาด้วยอีกหรือเปล่าก็แบบว่า ไม่โอเคนะครับประมาณนั้นก็ตัดไป ตัวเลือกตัวล่าสุดที่ปูเป้ได้ลองนะครับก็คือเป็นตัว Fiberlax ของ Verena ซึ่งปูเป้ happy กับมันทุกอย่างเลยคือแบบมันดีมากนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องของราคาแต่อย่างที่บอกนะ Fiber ซองๆไม่มีตัวไหนราคาย่อมเยานะครับผมราคามันแบบอยู่ในระดับหนึ่งเลยจริงๆอ่ะนะครับผมปูเป้รู้จัก Verena แบรนด์ Verena เป็นแบรนด์ที่มีมานานแล้วแหละคือเขาก็จะทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีแบบมีโฆษณาแบบว่าในโทรทัศน์ด้วยแบบว่าวุ้นเส้นพีเจวุ้นเส้นอีกระสืออะไรนั่นนะครับถ้าจำกันได้แต่มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าควบคุมน้ำหนักเอยกูต้าขาวใสเอยซึ่งผมไปขอโทษนะฉันไม่อินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เรื่อยๆแหละแต่ก็แบบไม่อินไงก็เลยแบบไม่พูดถึงไม่ลงไม่อะไรเลยจนกระทั่งปูเป้เจออันเนี้ยครับมีพี่ที่อยู่ใน Facebook เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็โพสต์ตัว Fiberlax Verena ไว้แล้วก็ตึ้งเราก็แบบเฮ้ย ดูดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแพ็กเกจมันแบบดูสวยงามแบบ มันช่างดูต่างกับ Verena ตัวอื่นๆที่เราแบบเคยรู้จักมาเนี่ยนะครับแบบมันดูดีทีเดียวแล้วก็เป็นคนที่กิน Fiber อยู่แล้วแล้วก็แบบอยากจะหา Fiber ที่กินง่ายๆแล้วมีประสิทธิภาพดีรสชาติอร่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยสนใจตัวนี้คือภาพลักษณ์มันดีแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็แบบเท่าที่ดูส่วนประกอบมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ละลายน้ำ psyllium husk มี fructooligosaccharide มีวิตามินนู่นนี่นั่นโน่นน่าสนใจ เรื่องนึงที่เราอยากรู้ถามพี่เขาพี่ครับกินแล้วเป็นไงบ้างอะอร่อยเปล่ากินง่ายไหมอะไรเงี้ยคือ concern หลักเลยนะคือถ้าทุกอย่างดีแต่กินไม่ได้นี่ก็แบบจบกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาก็บอกทุกอย่างดีโอเคแล้วก็แบบเฮ้ยอยากลองอะไรเงี้ยเราก็อยากลองมากจนเรารอ คืออย่างที่บอกไปแล้วนะเขาส่งของมาให้เราเรื่อยๆอยู่แล้วเว้ยเราก็เลยแบบรอมันต้องส่งมาให้ฉันแน่ๆแหละก็รอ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 จนกระทั่งเขาส่งมาให้เลยครับมาถึงที่บ้านมีมาให้2กล่องนะครับผมมันก็แบบลองกินเลยแล้วแบบ happy happy มากๆนะครับคือสิ่งหนึ่งที่เราชอบในตัว Verena อันเนี้ยคือมันกินง่าย รสชาติมันแบบเหมือนเรากินน้ำมะนาวอะครับผมเป็นน้ำมะนาวที่แบบเป็นน้ำมะนาวที่เราหากินได้จะแบบว่าเอ้ยน้ำมะนาวอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ไอตัว Fiber ที่อยู่ข้างในอะครับมันแบบว่ามันอยู่ในปริมาณที่พอดีแบบไม่ได้เป็นเม็ดทรายแบบหยาบมากจนแบบรู้สึกกินแล้วแบบ ขื่นคออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือรสชาติดีกินง่ายแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือชงง่ายด้วยคือ Fiber บางตัวที่ปูเป้เคยกินมานะครับผมคือมันกระจายตัวในน้ำค่อนข้างยากไงแบบจะต้องใส่แก้ว shake แล้วก็ shake นะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าให้มันกระจายตัวอะไรเงี้ยแต่ของ Verena ตัว Fiberlax เนี้ยครับมันกระจายตัวง่ายมากเลยคือฉีกซองเสร็จปุ๊บใส่น้ำแล้วก็คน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 แป๊บหนึ่งเรียบร้อยแล้วกระจายตัวง่ายกินง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่ามันอร่อยอะรสชาติมันดีเราไม่ต้องใช้น้ำเย็นจัดๆในการที่จะไปกลบรสมันนะครับใช้แค่น้ำอุณหภูมิปกติประมาณ 100-150 มิลลิลิตรในการชงก็แบบโอเคแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณใช้น้ำเย็นจัดๆอะมันจะไม่อร่อยซึ่งไอการที่มันแบบว่ากระจายตัวง่ายนะครับผมแล้วก็แบบว่าชงด้วยน้ำอุณหภูมิปกติแล้วอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้มันสะดวกมากๆในการแบบพกไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับคือ1ฉันไม่ต้องพกแก้ว shake ไปนะครับผมใช้แบบแก้วของโรงแรมหรืออะไรก็ได้2ฉันไม่ต้องมานั่งหาน้ำเย็นจัดๆในการที่จะชงมันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสะดวกชอบอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากจะกินง่ายแล้วนะครับคือในเรื่องของเฮ้ยมัน work หรือเปล่าซึ่งตอนแรกปูเป้ลองกินแค่วันละซองครับไม่ work นะครับผมเพราะตอนนั้นปูเป้ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของหลักการที่เราต้องกิน Fiber วันละกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือเท่าไหร่นะครับผมจนก็เลยไปถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยหลักการคิดน้ำหนักตัวหาร2คือปริมาณของ Fiber ที่เราต้องกินในแต่ละวันซึ่ง 68 กิโล34 กรัม อี Fiberlax เนี่ยครับ1ซองมี Fiber ประมาณ 12.5 กรัมมันไม่ใช่ 12.5 เป๊ะนะประมาณแบบ4ปลายๆนะเอาเป็น 12.5 กรัมละกันที่เกียจจำนะครับ ดังนั้น ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับผมคือ แน่นอนว่าเราเวลาเรากินข้าวเรากินอะไรกินอาหารในระหว่างมื้อครับมันมี Fiber ให้อยู่แล้วแหละแต่ว่าปูเป้ก็เป็นคนที่กินไม่เยอะดังนั้น ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับปูเป้คือ2ซองแล้วแบบโอเคเลยคือขึ้นวันที่2เสร็จปุ๊บ การขับถ่ายจะดีนะครับผมแบบว่ามันจะแบบเป็นวงจรของมันน่ะแล้วก็ตัวอุนจิที่ปล่อยออกมานะครับผมมันก็จะแบบสีสวย เข้าห้องน้ำแล้วแบบสบายอ่ะคือสิ่งหนึ่งที่ชอบในตัวนี้นะครับมันแบบ ไม่ไหลตายอ่ะคือ Fiber ที่กินแล้วไหลตายมันแบบว่าโอ้โหกินกลางคืนแล้วตอนเช้าไหลตายออกมามันก็แบบบางคนอาจจะชอบนะแต่พูดไปว่ามันทรมานไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ practical เลยเวลาเหมือนกับแบบว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศในที่ที่แบบบางครั้งมันอาจจะไม่แบบไม่ไหลตายตอนเช้าแต่ไปไหลตายระหว่างทางอะไรเงี้ยหาห้องน้ำไม่ได้ก็แย่สิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะไม่ได้แบบปวดหรือมวนท้องหรือแบบรู้สึกว่าแบบโหต้องเข้าห้องน้ำแบบไม่ไหวแล้วมันจะแบบธรรมชาติชิลๆแบบเข้าห้องน้ำนั่งเล่น iPad ยังเล่น iPad อยู่แล้วก็แบบตุ้ม เขินอะมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะทำให้เหมือนกับแบบว่าการขับถ่ายมันง่ายครับมันจะทำให้อุนจิของเราแบบว่ามันนุ่มแล้วก็มันลื่นครับผมแล้วก็ คือจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากจะบรรยายมากเดี๋ยวทุกคนจะกินข้าวกันไม่ลงนะครับผมแต่บอกได้เลยว่า มันทำให้เห็นเลยอะว่าแบบการขับถ่ายของเราดีจริงๆนะครับผมประมาณนั้นคือ happy มากๆแล้วก็ เอาปูเป้พกไปใช้นะครับผมหลักๆเราพกไป2ทริปแล้วก็คือทริปที่ไปโตเกียวกับทริปที่ไปฮ่องกงที่กินแหลกที่ผ่านมาแล้วแบบ ชีวิตดีคือแบบลองคิดดูนะว่าแบบว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะแล้วถ้าท้องผูกอ่ะโคตรทรมานเลยอ่ะคือนอกจากจะปัญหาในเรื่องของภาพลักษณ์เราที่แบบว่าท้องพุงเราจะป่องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องมานั่งเขม่าตลอดเวลายิ่งทำให้แบบว่า ทรมานหนักเข้าไปใหญ่ กินน่ะคือกินกินกินแล้วก็กินกันทุกวันน่ะแต่แบบมันก็กลายเป็นแบบว่าไม่ถ่ายไม่ออกอ่ะแล้วก็กลายเป็นถังขี้เคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วแบบเฮ้ยกินอะไรก็อึดอัดแบบไม่สบายตัวเลยก็แบบ ไม่ enjoy อ่ะไม่ enjoy กับการเที่ยวไม่ enjoy กับการกินอ่ะแต่การกิน Fiber แล้วทำให้เราแบบถ่ายเป็นประจำทุกวันนะมันทำให้ชีวิตเราดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ happy กินเที่ยวเดินสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือ พวก Fiber ที่ละลายน้ำมันก็แบบมีประโยชน์กับสุขภาพช่วยในเรื่องการลดคอเลสเตอรอลด้วยแล้วก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับก็คือ หลักในการกินง่ายๆของปูเป้ก็คือจะกินวันละ2ซองตัวเองกิน2ซองนะครับก็คือตอนเช้าตื่นขึ้นมา แต่ว่าเช้ามันก็ไม่เช้า ตอนสายๆตื่นขึ้นมานะครับผมประมาณแบบ 9 โมง 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยปูเป้ก็จะดื่มน้ำสักแก้วนึงแล้วก็กิน Fiber เนี้ยไปก่อนครับเพราะว่ามันก็ใกล้จะเวลาอาหารเที่ยงแล้ว Fiber ครับอย่างที่บอกว่าแบบไอ้พวกที่ละลายในน้ำได้เลยอย่างเงี้ยมันจะแบบไปพองนะครับผมมันก็จะช่วยให้แบบว่าการกินอาหารของเราแบบว่าเราอิ่มง่ายขึ้นประมาณนั้นก็คุมปริมาณอาหารและใช่ไหมแล้วก็การกิน Fiber จะไปขัดขวางในเรื่องของการดูดซึมน้ำตาลด้วยครับก็แบบช่วยแบบว่าให้การแบบว่าพวกน้ำตาลในกระแสเลือดมันแบบค่อนข้างคงที่นะครับประมาณนั้นแล้วก็จะกินอีกทีนึงก็คือปูเป้จะไม่กินก่อนอาหารเย็น คือถ้าเกิดอยากจะ diet นะครับก็กินก่อนอาหารเย็นได้แต่ปูเป้เป็นคนที่ไม่ diet ก็แบบอยากจะ enjoy กับการกินข้าวเย็นให้เต็มที่ก็กินข้าวเย็นประมาณทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะกิน Fiber อันเนี้ยตอนประมาณแบบสี่ทุ่ม สี่ทุ่มหน่อยๆอะไรเงี้ยปูเป้จะนอนประมาณแบบเที่ยงคืนเที่ยงคืนหน่อยๆนะครับหลักการกิน Fiber ในตอนกลางคืนนะคืออย่ากินแล้วนอนทันทีมันจะทำให้ท้องอืด <laughs> เป็นมาแล้วนะครับผมกินแล้วแบบปล่อยให้แบบเหมือนเรากินผักอ่ะกินแล้วให้มันย่อยนิดนึงก่อนให้เข้าไปในระบบลำไส้ก่อนประมาณจะแบบ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งแล้วแต่คนเนี่ยนะครับแล้วค่อยนอนจะดีที่สุดประมาณนั้นนะครับผม ก็ ทำตามวิธีนี้แล้วรับรอง work ก็แบบดีมากๆชีวิตดีสุดๆอะไรอย่างเงี้ย จากข้อมูลที่ให้ไปทั้งหมดนี้นะครับปูเป้ก็หวังว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายที่มันไม่เป็นกิจวัตรประจำวันหรือท้องผูกเนี่ยนะครับจะได้ไอเดียหลายๆอย่างในการที่จะไปลองปรับใช้ตัวเองดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับผมใช้ชีวิตที่เหมือนกับแบบว่า relax มีเวลาที่ relax ในการที่แบบว่าระบบร่างกายในการแบบย่อยทำงานบ้างคืออย่างน้อยตื่นขึ้นมาดื่มน้ำมีอะไรกินแบบ เบาๆเป็นอาหารเช้านะครับแบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพื่อแบบร่างกายมันเริ่มทำงานหลังจากที่นอนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการกินพวก Probiotics พวกจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนะครับผมคุณจะกินโยเกิร์ตกินเป็นอาหารเสริมเม็ดกินยาคุได้แล้วแต่ต้องกินเป็นประจำนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่กินนะครับผมแล้วก็ปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับก็คือการรับประทานเส้นใยให้เพียงพอซึ่งคุณจะไปรับประทานเส้นใยให้เพียงพอด้วยวิธีไหนจะแบบเปลี่ยนไปเป็นมังสวิรัติกินผักเป็นกะละมังให้ได้ก็ตามสบายหรือคุณจะเริ่มกิน Fiber นะเป็นซองๆชงๆจะกินยี่ห้อไหนจะกินราคาเท่าไหร่เอาที่หาซื้อสะดวกหรือแบบเอาตามใจเลยตามสะดวกแต่ว่าตัวที่ปูเป้แบบชอบแล้วก็แนะนำไปหลายคนแล้วก็ happy มากๆก็คือเจ้าตัว Fiberlax นี่แหละคือนอกจากจะเรื่องของรสชาติที่กินง่ายแล้วแบบว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยอะครับคือสิ่งที่มันกินเข้าไปมันคือ Fiber ที่มาจากธรรมชาติอะสารสกัดที่อยู่ในนั้นพวก Vitamins ก็แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ทำให้เราติดมันไม่ได้มีพวกแบบยาถ่ายอยู่ในนั้นนะคือแบบหยุดกินมันก็แค่กลับไปสู่แบบวัฏจักรปกติของเราประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสุขภาพเลยแล้วก็ที่ชอบอย่างนึงคือมันหาซื้อง่ายแบบ Boots Watsons แบบว่า EVEANDBOY หรือแบบว่าจะเข้า 7-Catalog ก็แบบก็ซื้อได้มันแบบมันมีทางเลือกให้เราซื้อได้หลายที่ครับค่อนข้างที่สะดวกดีทีเดียวแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยคือปกติราคามัน590 บาทก็แบบถ้าตกซองนึงก็ตก59 บาทประมาณกล่องเดียวมันมี10 ซองใช่ไหมครับแต่ว่า Verena ชอบมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆก็ไปลองเช็คโปรโมชั่นกันดูซึ่งแบบปูเป้ก็จะซื้อตอนที่มันมีโปรโมชั่นดีๆนี่แหละครับประมาณนั้นก็หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปทั้งหมดเนี้ยนะครับจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบอกไปเลยว่าคนที่มีปัญหานี้ <laughs> you are not alone คือบอกว่าเธอไม่ใช่คนเดียวนะที่มีปัญหานี้ฉันก็เป็นเหมือนกันแล้วฉันก็แบบพยายามเต็มที่เพื่อให้แบบว่า เพื่อให้ปัญหานี้มันดีขึ้นอ่ะการท้องผูกไม่ใช่เรื่องสนุกอ่ะแบบมันมีปัญหากับสุขภาพอะไรหลายๆอย่างคุณภาพชีวิตปัญหาในเรื่องการกินและแน่นอนปัญหาในเรื่องของ18บวกซึ่งเราจะขอเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับผมประมาณนั้นก็เอาเป็นว่าวิดีโอนี้จบแล้วล่ะนะครับสำหรับวิดีโอน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็ต้องคอยติดตามชมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย